คล้องดาบคล้องด้ามดาบก็ได้ครับ
หัวหน้าบุญหมูเองเรียบร้อยโอเค
การแพ้ชนะนะครับในการแข่งขันเนี่ยนะครับในการแข่งขันทราบว่า สกอร์ที่ผ่านมาของ กระพลที่เป็นกระพลถืออาวุธปืนกลเป็นอย่างดีนะครับ คิดว่าของเรานั้นนะครับน่าจะผ่านหมดนะครับน่าจะผ่านหมด ครับอันนี้ก็เป็นนะครับความห่วงใยของผู้การนะครับนะ ก็อยากจะให้พวกเรานั้น ได้ประสบความสำเร็จแล้วก็อย่าลืมเรื่องรอรับผู้บัญชาการทหารบกที่ลพบุรีแล้วก็กลับเดินทางกลับนะครับคิดว่าพวกนั้น เงียบ เอาสบายมากเลยไหม 100% ด้วยทดสอบปากกายอ่ะโอเคนะถ้า1 ใน 3นะโอ้โหเยี่ยมเลยนะถ้า1 ใน 3นะ
ใช้เยอะครับ ไม่เหนื่อยไม่ใช้แรงแขน
เอาที่ยิงใช้11อ่ะ
ครับปืนหลวง
ปืนหลวงได้ไหม
ครับ ปืน
ตอนเป็นนักเรียนเนี่ย ครูเขาไล่ขึ้น
ไปครับ
เป้าลงเป้าเลย
ไปง้างลงไปง้างลงไป
ไม่ไหวลง
ไปเอาหลังพิงเลย
ปั้นๆนะครับปั้นๆนะ
เพราะถ้าเป็นชุดพยาบาลหมอบวกมันจะมีให้
นิ่งยอมเกิดความใสคิดใจนิ่ง
เป็นลายพราง
ที่ห้าคอแตกเดี๋ยว หวยทิ้งเลย
ลำปาง
ขึ้นเปส่งเลย
อากาศไม่เหมือนเลย
สถานีการเอาตัวรอดทางน้ำนะครับกับสถานีตามมารยาทต่างๆที่เหลือก็เป็นมาตรฐานเดียวของทหารตัวแทนมาแข่งขันที่ศูนย์ทหารราบ กองนะครับ กรอบการแข่งขันปี 59 ก็ใช้แนวทาง นะครับ
ออกกำลังกายต่างๆ การยิงปืนที่เราแซวกันบ้างอะไรบ้าง นึกถึงความสนุก ไม่ต้องไปสนใจเรื่องผลการแข่งขัน แข่งขันจะเป็นอย่างไรช่างมัน นะครับเขาไม่มีติดสถานการณ์ นะครับกรรมการเขาจะดูไปเรื่อยๆ
สิบเอกนพดลครับ เพื่อเตือนความจำดึงข้อเกณฑ์ผ่าน8 ครั้ง
1 2 3 4 6 7 8 1 3 2 4 3 5 7 9 10 1 6 2 3 7
คนแรกนะครับมือตกที่เขาใส่ก็ยืนรอจนครบทั้ง6คนครับกรรมการ
ตากันแดด เอาไปตากันแดดพี่ ออกเต้ไหม
มันไม่เป็นข่าว แต่ความยาว
ไปนะครับโดย จากท่าน้ำขึ้นมาบนฝั่งนะครับอันนี้ก็คือปืนจมนะครับก็เป็นปืนจม1รายการผมก็จะแจ้งเตือนไปนะครับแจ้ง
นี่300 เมตรกับท่านี้เนี่ย เบียดไปทางพี่ เบียดมาทางพี่นี่เบียดมา
สติสติบี
เดียว
จังหวะจังหวะ
ไปเอาเรือ เอาขนมไข่หงส์ไปขายตามเรือหางยาวเนี่ย นิ่มเหลือเกิน
จะไปกินน้ำนี้หน่อย
เอาแบบนี้ฝึกมาทางผมมาทางผมตามเสียงมาตามเสียงมา จริงว่ะ
มั่นใจ
ไรด้วยดูทางด้วยน้อง
มาตรงมาเรื่อยๆตรงมา
ดี พร้อมตามที่ฝึกตามที่ฝึก
สิบพันมาเรื่อยๆ
เรื่อยๆมาเรื่อย มา เหลือ5 เมตร
ดูลูก เอาดูลูก
สเต็ปใจเย็น
ใจเย็น ใจเย็น
ใจเย็นครับใจเย็น เอาหัวเลย
คร่าวๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ จุดเริ่มต้น เราจะไปพร้อมกันนะจุดเริ่มต้น
เป็นหลีกสองไม้นี้
โอชูเคอาโอชูเคอา โอชูเคอา
ให้คุณลุง
เตรียมบัตรนะครับข้างหลังครับ
เอาลงไปเลยนะ
ไปเลยอย่าไปเลยอย่าไปเลย
จับฉัน
เดี๋ยวไป
เปลี่ยนมาจัน
หมายเลขหนึ่งผ่านครับ ด้วยมองด้วยเท้ามองเท้าด้วย มองเท้าด้วย
สู้หน่อยสู้หน่อย สู้หน่อยไม่มีเหลือแล้วพอสุดท้ายแล้ว สู้หน่อย ปลอดภัยเว้นนะปลอดภัยว่าเอาปลอดภัยว่าค่อยๆลงมา ปลอดภัยว่า เฮ้ยเหยียบให้อยู่เหยียบให้อยู่ก่อน ไปขึ้นไปเลย ไปไป ไปไป ใจเย็น ไปลงไปลง ไปลง ไปลงไปลงไปลง ไปลงไปลง
ไม่ต้อง
ไม่ได้เตรียมตัวให้เขาฟังครับ
ติดปก ผ่านครับผม ช่างมันเดี๋ยว เค
ใส่อีกนะ
ปลดปลดปลดเลย
ปลดเลยปลดเลย
ปลดพักก่อน
ปลดลงปลดลง
ปลดพัก
ปลดเลย
1 ชั่วโมง57 นาที
ใจเย็นทางเหลือแหละ
ไม่พกติดตัวนะครับซองกระสุน
เก็บไว้วางไว้ที่เดิม
ไม่ต้องไปกลัวกระสอบนะ
อย่ากลัวกระสอบนะเล็งเป้านะครับเราไม่ได้เล็งกระ แต่งตัว
ง่ายกว่าเดิม ง่ายกว่า
เล็งง่ายกว่า
ติดกระดุม
หมายเลขหนึ่งอยู่ด้านซ้ายมือ
ล็อกแล้ว
3 4 5 6ตามลำดับ ไม่ต้องห่วงเวลา
เย่ เย่ ไม่เป็นไรนิดเดียว
ยิงไปเลย
เปลี่ยนซองให้ไว
เปลี่ยนซองไว้เปลี่ยนซองไว้พี่
เย่ เย่
ยิง200เลยทำไปเกียรติประวัติสักที อยู่มา4 ปีไม่ยิง200
อาจารย์ความเยอะหมู่ครับ
นั่นน่ะผมนะเดี๋ยวมันจะยุ่งดูเลยนะ จะเพิ่งสั่งเดี๋ยวประกาศ ดูได้
ศึกษานะครับ จะทำการทดสอบ อาวุธนะครับในอัตราการจัดครับ
จารย์ลงครับ
การแทงเข้าไปปล่อยนัดที่สองป้างเริ่มบรรจุ มีปืน2นัดนะครับ ครับบรรจุกระสุนนะครับปืนต้องทำงานได้
ครับแล้วก็วาง
ก๋วยจับแก๊ส
เลื่อนปืนมา1 4พร้อมกับ วนไปวนมา เหนี่ยวไกนะครับแล้วก็ปล่อยไป
ความมือ2 นิ้ว
ไก สุด เปิดร่างกายยิงซ้าย เอาไม้ถูกทำลายแล้วบรรจุ
ดึงแล้วเหนี่ยวไกค้างเลยเราเหนี่ยวไกค้างไว้
เป็นด้านในครับเป็นเหล็กเป็นเหลี่ยม ด้านในครับ
เริ่มยิง อีกพัดอบ หนึ่ง
การวางทุ่นระเบิดขั้นแรกเป็นขั้นของการตรวจอุปกรณ์ หลักๆกับภายใน ก็ถือว่าปฏิบัติได้ถูกต้องนะครับ ต่อมาสิ่งที่จะต้องตรวจ
ขั้นตอน
โดยขี้พลาด
นะครับขั้นตอนทำด้วยประเมินตรงนู้นด้วยประเมินใช่ไหมขั้นตอนนี้ พร้อม
แนะนำได้
พร้อม
อะไรอะไม่รู้
ว่าไง บวยครับ อธิบายไปด้วยอธิบายไปด้วย
เลือดไหลเพราะเราทำไม่ถูกเลือดไหล
ยังไหลอยู่ยังไหลอยู่ทำไงวิธีแก้
ยิ่งกว่าผม ยิ่งกว่าเมียอีกนะปืนเนี่ย พลาดเนี่ย
ทำให้เร็วนะเพราะว่ามันมีเวลานะ
สองรอบ
1และ2และ3และ4และ5และ10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 1 2
กันซึ่งใน8ประการและ8อย่างนั้นได้ถูกกำหนดไว้บนแผนที่มาตราส่วน1:50,000เรียบร้อยจุดกึ่งกลางวงกลมสีแดง นะครับ เหลือเวลา1 นาที
มาพบระหว่างทาง ทำการเช็ค
เตลิดหลบหนีไปไม่รู้เลยบ้านอยู่ตรงไหนอะไรต่างๆนะครับและอันนี้ห้าม พรุ่งนี้การจะไม่ตรวจ ปืนพกไม่เอา เอาคืนหมดซองเซิน นะครับเดี๋ยวมันไปหายเรื่องใหญ่ ครับ ไปแค่นี้
หมดต้อง
จะเอาอะไร
เรื่องไอ้เหี้ยมึงทำไมมึงเนี่ย เปลืองตังค์ไม่ไหวเลย เหี้ย เก็บค่ากระสุนพวกมึงเนี่ยยิงแม่งติดเข้าไอ้ควาย
ไม่ได้อาปาก
ที่หนึ่งที่สองมีรุ่น
ผมคิดว่าถ้าที่หนึ่ง ถึงได้100 คะแนน
เดี๋ยวนักรบนักรบ
จะเป็นยังไงนั้นก็ต้องรอ ช่วงสุดท้ายแข่งขันจบก็คือ รายการเนี่ยจะต้องมีการ ทบทวนหลังการปฏิบัติ นะครับจะทำได้เนื่องจากกรรมการเขาก็ยังประ เมินผล หน่วยแข่งขันต่อเนื่องนะปัจจุบันนี้กรรมการก็ยังอย่างช่วงเช้าพอไปลงก็เดิน นะแบกลูก ในภาพรวม ของ ทั้งหมดนะซึ่งที่ฝึกเนี่ยเนื่องจากระยะทางของทรหดเนี่ยมันต้องใช้พื้นที่กว้าง ทั้งทางใต้ก็จะมีอุทยานแห่งชาติกุยบุรีเว่ออกไปต่อแต่ว่ามีส่วนสนับสนุนอื่นตามมาก็จะไม่ค่อยสะดวกที่ภาพขอบคุณมากเชิญครับ
ต้มมาม่าก่อนครับเฮ้ยมึงจะต้มได้ไงวะหาเวลาไม่พอ หยุดมาก่อนครับผมไม่ไหวแล้วหิวข้าวอ่ะเอาแก๊สกระป๋องมาเฮ้ยมึงต้มจริงเหรอ
อย่างเดียวอ่ะเพราะว่าคนเคี่ยวไม่อยู่ด้วย พยาบาลไอ้เจเลยโชคดีไปเลย
ได้คะแนนดีเนาะ ก็ไปถึงก็เอาผมอาจจะตีตื้นมาที่